สวัสดีครับผมนิวครับเป็นพ่อของ
โพก้าซังฮะ
เย
เป็นลูก้ของพ่อป๊าป๊าเจกับพ่อพ่อนิวฮะ ต้องอยากให้รับชิ้นใหญ่ๆเลยของขวัญในนั้นต้องเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นสุดๆเลยฮะ
ครบรอบ 20 ปีสยามพารากอนนะครับผมก็อยากจะให้ อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆครับผมมีความสุขมากๆนะครับผมตอนนี้เปิดโซนใหม่ด้วยนะฮะก็อยากให้แบบขายดีๆนะครับผมมีความสุขมากๆครับ
ตอนนั้นป๊าป๊ากับพ่อพ่ออายุ20เหรอ
ใช่
ตอนนั้นป๊าป๊ากับพ่อพ่อยังเล่นของเล่นอยู่ไหม
เล่นอยู่เลย
งั้นฟังจะซื้อของเล่นชิ้นใหญ่ๆให้เลย
ของเล่นชิ้นใหญ่ๆอะลูกโอ้
ใช่
พ่อว่าจะส่งหนูไปเรียนต่อดีไหมชอบไหมเอาไหมดีไหม
ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศใช่ไหม
ใช่ส่งหนูไปเรียนต่อต่างประเทศเลย
เอาหลายๆประเทศเลยนะ
โอเคหลายๆภาษาเลย
ได้เลยฮะ ฟังจะได้คุยกับคุณยายกับเจเจได้ด้วย
นิวอะครับเป็นเด็กจุฬาใช่ไหมการจะออกมาเนี่ยจะไปไหนเดินทางไปไหนก็ตามนะครับผมต้องมาจุดที่ตรงนี้ก่อนเลยก็คือสยามพารากอนก่อนเลยวันนะครับผมก็ไม่ไปขึ้นไปเล่นดูหนังกินข้าวนะครับผมไปซื้อช้อปปิ้งข้างล่างเนี่ยก็คือต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอะครับเพราะว่าผ่านทุกวันเลยครับผมตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ป๊ากับพ่อพ่อพามาเที่ยวอยู่บ่อยๆ พามาเล่นของเล่นแล้วก็มาทานข้าวด้วยฮะ แล้วก็มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเด็กๆด้วย
มาพามาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเด็กๆแต่ว่าตอนวันนี้แกใส่ไม่ได้เสื้อมันเล็กไปแล้ว ขอให้ อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆนะครับผมมีแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามานะครับผมอย่างพารากอนเนี่ยคือมีครบทุกอย่างแล้วนะครับผมก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบช้อปปิ้งกินข้าวทำอาหารคือเอางี้คือพารากอนนี่คือมีครบทุกอย่างแล้วผมว่าก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมาเที่ยวมาช็อปมาสนุกกันที่สยามพารากอนกันนะครับลูกมีอะไรสั้นๆไหม
สุขสันต์วันเกิดครับ20 ปีฮะ ขอให้อยู่คู่กับคุณยายกับเจเจและทุกๆคนไปนานๆนะฮะ
เย
สุข้สันต์วันเกิดฮะ
สุขสันต์วันเกิดครับ Happy Anniversary ครับ